สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำน้ำยา น้ำยาขนมจีนปลาทูนะคะ นี่เราก็ใส่กะทิลงไปแล้วค่ะ ใส่พริกแกง รอให้กะทิมันเดือด แล้วเราก็จะใส่เครื่องลงไป เดือดแล้วนะคะ น้ำยาโคราชบ้านเองค่ะ น้ำยาปลาทูจ้ะอันนี้เราก็นึ่งข้าวเหนียวด้วยนะคะ เดี๋ยวก็เราจะทอดหมู หมูไม่รู้อยู่ตรงไหน <laughs> นึ่งข้าวเหนียวไว้แล้วค่ะ หมูยังอยู่ร้าน อันนี้เราจะเติมกะปิไปหน่อยนะคะ เพื่อความเจ้มจ้นขนมจีนแม่ ขนมจีนยายลีหน้าวัดจ้ะ ยายลีกับยายจาจ้ะ
กะทิหอม
ผัดให้กะทิหอมนะคะ หอมแล้วค่ะ หอมมาแล้ว หอมมาแล้วหอมแล้วจากกะทิเป็นมันแล้วค่ะ กะทิแตกมันแล้ว อันนี้เราก็ใส่เนื้อปลาทูลง อุ๊ย ใส่เนื้อปลาทูลงไปผัดนะคะ ผัดเนื้อปลาทูค่ะอันนี้ผัดให้แห้ง มันก็หอมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำล้างครกลงไปอีกนะคะ เสน่ห์ไปจะหวักค่ะ อยู่ที่น้ำล้างครกน้ำล้างครก เดี๋ยวเราจะเติมกะทิอีกนะคะใส่ผงปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ
เกลือ
ใส่เกลือด้วยค่ะ เกลือช้อนชาค่ะ ใส่เกลือผงนัวค่ะ หนึ่งช้อนชา ใส่มากอร่อย อร่อยมาก ใส่น้อยอร่อยน้อย แล้วแต่ผู้ชอบค่ะ หอมแล้วค่ะ หอมแล้ว ไม่เติมน้ำกะทิเหรอคะ
เติม
อยู่นี่ค่ะ กำลังทำน้ำยาค่ะ มาค่ะมา เวลคัมค่ะ เวลคัม ใส่กะทิลงไปนะคะ เดี๋ยวเดือดก็กินได้เลย น้ำเจ้มจ้น ให้น้ำมันเหลวกว่านี้หน่อยได้ไหม มันเจ้มจ้นไป
วันนี้ไม่ไปโรงเรียนเหรอคะ
วันนี้ไม่สบาย
โอ้หนูไม่สบาย
ฟังเสียงนะคะ ไม่สบาย
โอ้ยเสียงก็ไม่ออกเลย หนูก็ไม่สบาย
หนูพูดไม่ออกอ่ะ
โอ้ยนั่นไอแล
เห็นไหมไอ้แล้ว
วเห็นไหมล่ะ ไม่สบาย โอ้ย ก็ไม่สบายอ่ะ
ลองจับดู
ไหนดูสิเออแฮโอ้
เดือดแล้วค่ะ
เว้ย ไม่สบาย เออยายลีจับดูสิ
เออเดี๋ยวกินยาลูกตัวร้อน
โอ้ยไม่สบายเลย
เติมน้ำลงไปอีกนะคะเดือดแล้วค่ะ
ไอ้ตัวไม่สบาย
คนไปหรือเปล่า
ไอ้ตัวไม่สบาย
เดี๋ยวเขาจะบอกว่าน้ำโจกเจกนะคะ นัวๆค่ะ
บอกไม่สบาย
น้ำยาขนมจีนนัวๆ ไม่มีลูกชิ้นปลาค่ะ ไม่ได้ซื้อ เด็ดไปกิ่งก็ได้ค่ะคุณยาย
เด็กนี่ไอ้เด็กตาเลย
เอ๊ะเป็นไว้แล้วจะได้กินง่ายๆ
อ๋อ อย่างนั้นเลยเหรอ
อืม มุดไปมุดไปมันก็
เดือดแล้วค่ะ หอมไหมคะทุกคน หอม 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 ได้แล้วเหรอเอา
เปลี่ยนกระทะ เปลี่ยนค่ะ
ลีลาเยอะจัง เดี๋ยวเปลี่ยนกระทะเปลี่ยนหม้อ อร่อยมันอยู่ก้นกระทะค่ะทุกคน โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวมาชิมด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่า
เอ๊ะ
อร่อยมากๆ
เสร็จ ฟังตอนถ่ายด้วยเสร็จเสร็จ
อร่อยมากๆ สวัสดีค่ะ